เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่มีรายการนี่หว่า <laughs> เอาละครับตอนนี้อยู่กับผม Maser Gamer นะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม HEART CASTLE นั่นเองนะฮะก็ดนตรีฟังแล้วผมจะร้องไห้ <laughs> คิดถึงพ่อแม่ <laughs> ล้อเล่นก็เกมนี้นะฮะอุ้ยเดี๋ยว Instagram เด้งขึ้นมาปวดหัวเลยนะฮะเดี๋ยวเอาเมาส์หลบก่อนโอเคต้องขออภัยด้วยนะฮะก็เกมนี้เป็นเกมที่เล่นในมือถือของผมนั่นเองเป็นในระบบ iOS นะครับใน Android น่าจะได้เหมือนกันฮะค่าเกมนี้เป็นเกมของค่าย PlayPark นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็อยากมาร่วมประจนภัยไปกับผมเนี่ยแอดผมมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแตะเพื่อเข้าไปหน้าจอเกมนะฮะ โอเค กดไปเลย แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงหน้าเลือกเซิร์ฟเวอร์นะฮะก็ตอนนี้มีแค่เซิร์ฟเดียวฮะเพิ่งเปิดใหม่ฮะโอเคเราเข้าไปเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เราจะให้เราล็อกอินแบบไหนส่วนผมก็ผูกกับ Facebook ไว้แล้วผมก็กด Play Now ได้เลยนะฮะ โอเคแล้วตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ตรงหน้าเหมือนจะเป็นประกาศนะฮะ โอเคแล้วนี่ก็คือตัวของผมเองนะฮะเป็นจอมเวทผู้หญิงนะฮะชื่อ Maser ก็ถ้าเกิดใครจะมาประจนภัยไปกับผมนี่ add ผมมาได้ add เพื่อนอะไรอย่างนี้มาส่งหัวใจให้ด้วยนะฮะ อยากมีของดีๆกับเขาอะไรบ้างอะไรบ้างตอนนี้เข้าวันที่3แล้วผมได้อะไรเนี่ยได้ปีกอะรับรางวัล โบนัสวันที่3ได้ปีก เฮ้ยปีกเหรอ ปีกใส่ยังไงอะปีก นี่ครับกดตรงรูปจดหมายฮะแล้วก็กดยืนยัน โอเค แล้วผมขอดูก่อนนะฮะว่าปีกมันใส่อะไรยังไงเอ่ย ปีกอันนี้ก็คือตัวหน้าตาของผมนะฮะก็จะมี ข้อมูลรายละเอียดต่างๆเลเวลพลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็ไอเทมที่ใส่อยู่นะฮะ โอเคนี่ก็เป็นหน้าจอหลักๆของมันนั่นเองนะฮะไอที่ยืนใส่หมวกแดงเป็นหนูน้อยหมวกแดงนี่ก็คือตัวของผมเองนะฮะส่วนไอที่ยืนอยู่ข้างหลัง3ตัวนี่ก็คือเป็นลูกน้องของเรานะฮะที่จะช่วยเราโจมตีนั่นเอง แน่นอนว่ามันแน่นอนก็ระบบ skill อะไรพวกนี้นะฮะก็เราเลือกได้ว่าเราจะเอา skill ไหนไปใช้แต่ตอนนี้ผมเลือก skill 1กับ skill 2นะครับผม ก็ส่วนการเล่นในพวกนี้เล่นง่ายมากครับตอนเข้ามาก็จะมีระบบไกด์อะไรพาเราเล่นนะฮะ ตอนนี้ก็คือเพื่อนนะฮะซึ่งผมมีแค่2คนเองผม add ไป50กว่าคน ผมมีคนรับผมแค่2คนถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วเนี่ยช่วยมา add เพื่อนผมหน่อยฮะอยากมีหัวใจแล้วส่งหัวใจให้ผมเยอะๆหน่อยนะฮะผมจะเอาไปแลกข้าวกินนะฮะล้อเล่น <laughs> ก็คือเราได้หัวใจไปทำอะไรเราก็จะเอาไปแลกพวกอาวุธอะไรได้นั่นเองสำหรับคนที่มีเพื่อนเยอะเราก็จะได้เปรียบนะฮะซึ่งตอนนี้ผมอยากโหดอยากอะไรเขาบ้างนะฮะส่งให้ผมบ้างอะไรบ้างนะครับผม นี่ก็จะมี quest นะครับ quest ต่างๆนะฮะ นี่ quest ต่อเนื่อง quest รายวัน quest ต่อเนื่องนี่คือคล้ายๆกับ quest เนื้อเรื่องนั่นเองนะฮะ quest รายวัน quest รายสัปดาห์ก็มีนะฮะ ก็ของตอบแทนก็จะเป็นพวก ruby พวกเพชรอะไรพวกนี้นะฮะไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันเลยนะฮะ นี่ครับเราเล่นที่โหมดเนื้อเรื่องนะฮะนี่ ตอนนี้ผมมาถึงด่านนี้แล้วก็ค่อนข้างไกลเหมือนกัน ผมเข้าไปสู้เลยก่อนที่เราจะเข้าไปสู้นะครับเราสามารถเพิ่ม buff ได้นะครับโดยการไปกดที่ตัวเร่งนี่ฮะโอ้ย Facebook เด้ง <laughs> ขอโทษฮะก็นี่ฮะไปกดที่ตัวเร่งนะฮะก็จะมีรูปดาบรูปขวดเลือดนะฮะเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูฮะนี่ก็คือเหมือนเป็นการเพิ่ม damage ของเรานั่นเองนะฮะเพิ่มเกราะแล้วก็อะไรเนี่ยอัตรา critical เพิ่มขึ้นนะ ซื้อทั้งหมด900ฮะก็คือยิ่งเรากดซื้อทั้งหมดเรามันจะถูกกว่านั่นเองนะฮะฉะนั้นเรากดซื้อทั้งหมดตรงนี้เลยดีกว่านะ โอเคจากนั้นเรากดเริ่มไปเลย เราจะไปลุยด่านนี้ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนี่ครับข้อดีของการมีเพื่อนเวลาที่เราจะไปลงดันไปเก็บเลเวลโหมดเนื้อเรื่องครับเราสามารถเลือกเพื่อนไปด้วยได้คนก็คือเราเอา summon ของเขาไปได้ตัวหนึ่งนั่นเองนะฮะก็ช่วยแบ่งเบาภาระของเราไม่ให้เราแบบ นะเขาเรียกว่าไม่ให้เรายากลำบากอะไรมากมายนะฮะก็มันเป็นข้อดีของคนมีเพื่อนเยอะแต่เพื่อนผมดูสิมี2คนเองอะ <laughs> เสียใจโอเคเราเริ่มมันเลยนะฮะ นี่ครับตั้ง skill ผู้นำอันนี้ตั้งช่วยอะไรผมก็ไม่รู้เราสามารถคลิกที่หน้าจอเพื่อเป็นการเดินได้แต่ว่าเกมนี้มีระบบที่ทำให้ได้เล่นง่ายกว่านั้นก็คือกดตรง auto นี้ฮะ ก็คือตัวละครเราจะวิ่งไปโจมตีอะไรให้เองเลยฮะเหมือนเป็นการปล่อย bot ในมือถือฮะนี่มาปุ๊บมันก็ล็อกเป้าอะไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย Facebook เด้งมาทำไมเนี่ยนี่ฮะมันก็จะล็อกเป้าตีเอง skill อะไรก็ใช้ให้เองแบบมันมีความเป็นงานน่ะ นะฮะส่วนการจัดทีมของผมนะฮะไอตัวแดงๆที่วิ่งอยู่ข้างหน้ากับไอตัวหอยทากนี่เป็นตัวแท้งฮะส่วนตัวผมกับไอตัวผีหัวกะโหลกนี่เป็นตัวยิงทำ damage นั่นเองนะฮะ แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกเฮ้ยกด auto แล้วมันยังไม่ทันใจฮะเราสามารถกดเพชรตรงนี้ได้ฮะนี่กดไปเลยคูณ2ปึ๊บ นี่ฮะมาแล้วครับเร่ง speed ฮะจวดจ้าดจวดจ้าดเลยคราวนี้จวดจ้าดจี๊ดจ้าดจ้องแจ๋งนี่ ซอยทีซอยทีเห็นไหมฮะ ซึ่งตัวผมกับไอตัวผีนี่ยิงแบบเนียนๆแล้วตอนนี้ถึงบอสแล้วฮะถึงไวมากเลย ไอตัวบอสอะบอสอะนี่ไงตัวแท้งเราถึกมากตัวแท้งถึกมากบอกเลยว่า ไม่ได้แอมหัวหน้าเด็ดขาดแล้วเรียบร้อยฮะ นี่ตอนจบก็จะมีการแบบ slow motion ให้ดูนะฮะแบบนี่แล้วนี่แอปแบลใส่กล้องนิดนึงนะฮะ แล้วตอนนี้ก็เป็นผลตอบแทนเป็นรางวัลในการผ่านด่านเองนะฮะเมื่อกี้ก็จะมีรูปรางวัลขึ้นมา3อันแล้วให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกอันไหนผมก็จะเลือกอันนี้แล้วกันกดมั่วๆโอ้โหได้เงิน80 บาท โอเค ก็ยังดีก็ไม่ได้อะไรเลย ได้3ดาวเรียกเคลียร์ด้วยฮะ โอเคแล้วกด ด่านต่อไปเลย นี่ครับในเมื่อเราทำ ผ่านด่านทำ quest เนื้อเรื่องไปอันนี้ก็จะเป็น quest เนื้อเรื่องเราก็ไปกดรับรางวัลได้ฮะกดรับรางวัลได้เงิน300 บาทนะผมขอขยับนี้ก่อนโอเค ขยับมาตรงนี้โอเคครับจากนั้นนะฮะเราก็ไปลุยเนื้อเรื่องต่ออีกสักดอก2ดอกนะฮะ ไปเลยเพื่อน ก็คือเรากดไปเมื่อกี้เรากดเพิ่ม debuff ทั้งหมดไป900ก็ค่อนข้างแพงนะจริงๆฉะนั้นเราจะไปแบบไม่มี debuff คราวนี้เราไปแบบเร่ง speed มา วิ่งไปด้วยความว่องไวพวกฉากอะไรก็ทำได้ดีนะผมชอบผมว่ามันก็สวยนะ ก็เล่นเพลินๆนะฮะเวลาแบบ ตอนที่ผมไปเรียนวันนี้ผมบอกเลยว่าอาจารย์สอนน่าเบื่อมากนะฮะเอาเกมนี้มากดนั่งเล่นโอ้โหต้องบอกว่าเพลินจริงๆอะ ถ้าเกิดแบบเปลี่ยนแบบจากนอนแบบ นั่งเรียนอยู่แล้วนอนหลับอะไรอย่างนี้เรามานั่งกดเกมเล่นนะฮะอาจารย์ไม่ด่าด้วยอาจารย์ไม่กล้าว่านะฮะ <laughs> โอเค เราก็เล่าไปเรื่อยโอเคแล้วตอนนี้ก็ อันนี้มันเป็นด่านแบบง่ายนะ โอเคไปครับไปฮะ ถ้าเกิดเป็นด่านแบบปกติหรือแบบยากนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฮะซึ่งตัวละครของเราไม่น่าจะสู้ไหวนะฮะ แต่ตอนนี้เราเพิ่งเล่นไงระบบแบบระดับเรายังเล็กน้อยๆอยู่โอเคถึงบอสแล้วฮะ let's go let's go ปัวปะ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 นี่ฮะ skill อะไรมาใช้เองเลยฮะ นี่ แต่ว่าแนะนำคูณ2ถ้าเกิด จริงๆก็ไม่ต้องไปกดก็ได้นะฮะอันนี้ผมอยากกดขำๆอะไรอย่างนี้นะฮะเพื่อความว่องไวนี่ผ่านแล้วไม่มีใครเสียชีวิตด้วย โอ้มีเสื้อทุกอันเลยเยี่ยมเลยกดอันไหนก็มีแต่เสื้อเจ๋งเจ๋ง อุ้ยลูกน้องเวลจะอัพแล้วอ่ะ โอเคฮะยืนยันฮะ คือต้องบอกว่าโหมดมีโหมดหนึ่งที่ผมยังไม่เคยเล่นเลยฮะก็คือโหมดแบบ 1-1 เนี่ยฮะแบบ arena 1-1 ผมยังไม่เคยเลยนะเอาจริงๆผมยังไม่เคยเลย โอเคเดี๋ยวเราไป ลองดูกันดีกว่าว่าจะสู้เขาได้ไหมอ่ะกดสุ่ม PVP ไปเลยฮะ แต่อันนี้คืออะไรคู่ต่อสู้อ่ะ โหถ้าเกิดเปลี่ยนคู่ต่อสู้ต้องเสียเงิน500อ่ะ เปลี่ยนทำไมอ่ะ มันเวล14เท่ากับเราปะ ไปวัดงัดเลยดิจังหวะนี้รออะไรอ่ะฮะกด auto ไปเลยฮะฝั่งเราเป็นฝั่งสีน้ำเงินนะหวดแล้วตอนมานี้เฮ้ยเราสวยงามกว่าเราเปิดมันตายไปตัวหนึ่งแล้วฮะยังไงฮะโอ้แต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยแต่ตัวแท้งเราโอ้ชิบหายแล้วโอ้โหตัวแท้งมันหนากว่าจริงๆฮะโอ้โหไม่ไหวอะเนี่ยแบบนี้โอ้โหตัวแท้งมันหนาจริงฮะแต่ว่าตัวเราก็หนาเหมือนกันอย่าทำเป็นเล่นตัวเราก็หนาเหมือนกันตัวเราก็แน่นเหมือนกันแน่นเหมือนกัน อัดของมาแน่นเหมือนกันมาดิมาดิโอ้โห มาดิ1-1 1 2-1โอ้โห โห victory ฮะชนะ ได้สกอร์ด้วยได้หัวใจ3หัวใจเลยเหรอโอ้โห แมตช์แรกชนะ1เสมอ0แพ้0เอาละครับผมอีกสักรอบอีกสักรอบโอ้ยกินนิ่มรอบนี้กินนิ่มหมดเลยเพราะว่า summon ของฝ่ายนู้นเขาไม่กี่ดาวไงของเรา3ดาวหมดนะฮะเอาดิเอาดิโอ้ยทำไมของเราตะอุ้ยอุ้ยทำเป็นเล่นไปเฮ้ยหอยทากหอยทากถ่วงเวลาไว้เอาดิจังหวะนี้3ทีมเรารี3แต่ทีมเขาเหลือแค่2เอาดิมาดิมาดิเฮ้ยทำไมมันมี buff อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะไม่กินนิ่มแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าทีมเรายังถึกอยู่ยังโชว์ถึกอยู่สกง skill ใช้ไปอย่าให้เหลือไปเพื่อนไปเพื่อนนั่นแหละ ตายหนูน้อยหมวกแดงตายไปแล้วหนึ่งไม่ไงโอ้ยกินนิ่ม <laughs> victory อีกแล้วครับผม โอ้โหได้สกอร์9ได้หัวใจ3ว้าแจ๋วแจ๋วแจ๋ว arena นี่ทำ quest arena เรียบร้อยได้1เพชรนะฮะ1 ruby เอ้ยไม่ใช่ ruby นี่เพิ่งเคยเล่นเลยเนี่ยชนะ2แล้วโอ้โหต้องบอกว่าโหดมากถ้าเกิดเราไม่พอใจแบบว่าเฮ้ย รู้สึกว่า damage มันค่อนข้างเบาอ่ะ นี่ฮะกดไปที่กระเป๋าเลย แล้วก็เสริมพลังครับผม แล้วก็ผมจะอัพ นี่ละกันคาถาด้วยกันรู้สึกว่ามันจะบวก4แล้วเดี๋ยวเราตีให้มันบวก4ก่อนจากนั้นเราก็เลือกวัตถุดิบฮะที่เราจะเอามาตีบวกเรากดเครื่องหมายบวกตรงวัตถุดิบเลยฮะปึ๊บกดปึ๊บกดอีกปึ๊บ 1,600ต้องบอกว่าการตีบวกเกมนี้ราคาค่อนข้างแพงเลยฮะ แต่ว่าอย่าไปกลัวฮะไป ถ้าเกิดเรามีเพชรนะถ้าเกิดเรามี ruby เยอะเรามั่นใจเรากด ruby ไปเลยฮะแต่ว่าผมเป็นคนจนเพชรนะฮะ กดเล่นในด่านหมดแล้ว <laughs> โอเคเรากดแบบนี้เลยฮะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเราก็รอเรารอลุ้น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 อย่า fail อย่าโอ้ย fail แตก โอ้ ล้มเหลวในการ ในรับแต้มอัปเกรด ไม่เอาไม่ยอม มาไม่ยอมครับบวกต่อ Maser จะยอม <laughs> กดเพชรไปเลยดินี่ไงบวกกดเพชรไปเลยกดเพชรอีกกดเพชรนี่ไง กดเพชรไปเลย แบบว่ารวยมากกดเพชรไปเลยโอ้โหไม่มี fail อะกดเพชรไม่มี fail มีแต่ perfect success great โอ้โห โอเคมาดูฮะ โอ้ยบวก4เลย นะฮะพวก summon อะไรพวกนี้เราก็สามารถตีบวกให้เขาได้เหมือนกับอาวุธเลยฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปกดตรง summon เรากดตรงไหนนะปรับปาร์ตี้ปะใช่ครับผมนี่ฮะถ้าเกิดเราจะปรับเพิ่มพลังเสริมพลังให้กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไปที่เสริมพลังสัตว์เลี้ยงฮะนี่แล้วเราก็เลือกว่าจะเอาตัวไหนเสริมให้ตัวไหนอะไรอย่างนี้คล้ายๆกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างตัวนี้แล้วกันนะนี่ผมก็จะอัปเกรดโดยใช้ตัวนี้ ตัวไอหัวแดงเนี่ย มันอะไร Facebook ขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนี่ยทำงานอยู่โอเคจะสังเกตได้ว่าแค่ตัวเดียวค่าอัปเกรด 1,200 มา อย่าไปกลัว นี่ฮะ จังหวะนี้แหละมันลุ้นตรงนี้แหละจะแตกหรือจะติดไม่โอ้ยเกือบ success โอเคการเสริมพลัง ขึ้นมานิดเดียวเองนะฮะเพราะว่า3ดาวก็จะอัพยากกว่าดาวอื่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวมันมีอะไรอีกไหม การทำ quest หนังสือเรื่องราวอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น เนื้อเรื่องของมันนั่นเองนะฮะเราสามารถกดดูทีละฉากทีละฉากทีละฉากได้ก็จะมีรายละเอียดบอกนะฮะก็ค่อนข้างเฟี้ยวฟ้าวเลยก็ว่าได้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกร้านค้าต่างๆฮะชุดแฟนซีกับดักจับจริงๆมีการจับด้วยนะแต่ผมยังทำไม่เป็นนะฮะมีปีกกุญแจไว้พวกเปิดกล่องนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่ออีกสักดอก2ดอกก่อน ไปโหมดเนื้อเรื่อง นี่ฮะโหมดนี้เลย โอเคไปครับเสียกุญแจทีละ1ดอกฮะ น่าไม่มีเพื่อนนะถ้าเกิดมีเพื่อนก็เอาเพื่อนไปช่วยได้นะเสียใจแป๊บนะฮะ ไปเลยฮะเราจะไม่กดเร่ง speed นะฮะรอบนี้ ไปนะฮะตัวแท้งเรา2ตัวไปก่อนเรา skill ค่อนข้างอ้าว skill ไป <laughs> skill เบ้าไป1ดอกฮะ ส่วนอาชีพในเกมนี้ก็ตอนนี้ก็ยังมีแค่2อาชีพนะก็เป็นอาชีพ knight เป็นนักรบนะฮะเป็นผู้ชายส่วนจอมเวทนี่เป็นผู้หญิงนะฮะ ก็มาเล่นกันฮะเล่นกันขำๆชิวๆนะฮะผมก็นั่งเล่นประจำฮะเวลาที่นั่งเรียนอย่างที่ผมบอกฮะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรทำนะฮะก็จะหลับจริงๆเป็นบางวิชานะไม่ใช่ว่าผมหลับทุกคาบ <laughs> โอเคเนี่ยก็ เกมนี้มีระบบ VIP ด้วยนะฮะถ้าเกิดใครที่เติม VIP ก็จะมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นนะฮะอย่าง VIP Level 4 ก็จะได้ประสบการณ์ที่มากกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ได้มากกว่าไม่เยอะนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นการช่วย support สนับสนุนกับค่ายเกมนะฮะเพื่อให้เขา อยากที่จะพัฒนาเกมต่อๆไปนั่นเองนะครับผม โอเคฮะไม่ใช่ว่าค่ายเกมเขามีให้เติมเงินเขาค่ายเกมเขาจะดูดเงินอย่างเดียวใช่ฮะเพราะว่า ไม่ใช่สิ <laughs> พูดผิดก็คือค่ายเกมเขาก็ต้องแบบมีจ่ายเงินเดือนให้กับเขาเรียกว่าพนักงานอะไรอย่างนี้เขาต้องมีใช้เงินอยู่ใช้กินด้วย ใช้ทำมาหากินอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็เป็นการ support เขาอีกทางหนึ่งนะฮะ โอเคนี่ฮะตอนนี้ถึงบอสแล้วโอ้ยตอนนี้ใครจะตายวะเนี่ยหมวกแดงเรานี่ฮะผมใช้ skill สายฟ้าไปมันก็จะติด stun นิดนึงนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ดูชิวๆไปฮะกด auto ไปด้วยนี่แล้วก็ดูชิวๆเอาใจช่วยแล้วสวยงามครับผมจบไปฮะ ตัวผมนี่มันโหดกันจริงๆนะฮะทำเป็นเล่นอ่ะเคลียร์ เฮ้ย เสื้อเอาเสื้อโอ้โหขอยังไงได้อย่างนั้น เขาบอกว่าผมนี่โอ้โหเลเวลขึ้นเลยฮะไอตัวหมวกแดงไอตัวหมวกแดงกับไอตัวหอยทากเลเวลขึ้นเลย โอเค เดี๋ยวเราไป PVP อีกสักรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อความสะใจของเรานะฮะ PVP กด Play ไปฮะแล้วนี่ Arena 1-1 คือแบบเจไร้พ่ายไงนะฮะ เฮ้ยโอ้ย รอบนี้เอ้ยมันมีดาวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งมันมีดาวเดียวอยู่ตัวหนึ่ง เราก็ มีโอกาสที่จะชนะค่อนข้างสูงอยู่ ไปฮะ let's go เฮ้ยหุยชุดนี้ชนะไหมวะไม่รู้ไม่โอ้โห พระเจ้า skill มี skill หมูด้วยโอ้โหโคตรถึกเลยพระเจ้าช่วย โอ้โหรอบนี้เหมือนจะเหม็นเขียวอีสปอร์ตนะฮะทีมนั้นตัวแทงแค่ตัวเดียว นอกนั้นโอ้โห ไปจัดทีมได้เจ๋งมากฮะ ตัวแทงตัวเดียวนอกนั้นยิงทำ damage แรงๆโอ้โห โอเคฮะนี่ก็เป็นความสนุกคร่าวๆของเกมนี้นะฮะถ้าใครสนใจก็โหลดมาเล่นได้นะครับในเกม HEART Castle นั่นเองนะครับผม โอเคครับส่วนผม Maser Gamer ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเอ้ยลืมพูดถึงเรื่องกิลมีกิลด้วยนะไปขอเขาเข้ากิลได้ด้วยนะ มีสังคมเล็กๆในเกมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้ายาฮู